แทบจะค้น Google ดีเจต้นหอมนั่งฟังแฟนเก่าโทรคุยแฟนใหม่ขาลงพีคกว่า เห็นแค่เสี้ยวหน้าชาวเน็ตต่อมเผือกทำงานหนักแทบจะค้น Google อ่ะ อี พี สอง แฟนเก่าพีคสัน X ดีเจต้นหอมต้องนั่งฟังแฟนเก่าโทรคุยหวานกับแฟนใหม่ขาลงพีคกว่า หลังปล่อยคลิปต้องมานั่งข้างแฟนเก่าบนเครื่องบินให้แฟนแฟนแห่เดาแฟนเก่าคนนั้นคือใครแถมยังมีช็อต ดีเจต้นหอมศกุนตลาถกเถียงกันไปมากับแฟนเก่าถึงกับลั่นถูกแล้วที่เลิกเลยทีเดียว ทำเอาเพื่อนคนบันเทิงและแฟนคลับแห่คอมเมนต์ขำไปด้วยทั้งยังแห่เดาว่าผู้ชายคนดังกล่าวเป็นแท็ก ภรัณยูบ้างก็บอกเสียงเหมือนพิชญ์ กาไชยบ้างก็บอกดีเจป๊อปเป็นต้น ก่อนดีเจต้นหอมจะโพสต์อีกคลิปชมคลิป อ่ะ อี พี สอง แฟนเก่าพีคสัน X กับโมเมนต์ที่ต้องมานั่งฟังแฟนเก่าที่ถ่ายให้เห็นแค่เสี้ยวข้างขณะคุยโทรศัพท์หวานกับแฟนใหม่พร้อมแคปชั่นว่าขาขึ้นว่าพีคละ ขาลงนี่พีกว่าแฟนเก่า อี พี ศูนย์จุดสอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมละให้กูนี่ไปไหนได้ ขณะต้นหอมแอบพูดล้อเลียนว่าที่รักกินข้าวยังที่รักถึงแล้วนะพร้อมทำหน้ามองบนแบบหลายแอค ต้องมานั่งฟังแฟนเก่าคุยโทรศัพท์กับแฟนใหม่แล้วกูก็ไปไหนไม่ได้ก่อนจะหัวเราะตัวเอง โดยมีทั้งคอมเมนต์แซวแม่อย่าอิจฉาบ้างก็อยากรู้อยากเห็นหน้าแฟนเก่าแบบเต็มๆถึงกับคอมเมนต์อาทิ นี่จะไปค้น Google หาแฟนต้นหอมทั้งหมดละนะว่าใคร รอ อี พี สาม ที ศูนย์จุดสาม ต้องได้เห็นหน้าละนะแม่ต่อมเผือกทำงานหนักมาก ต่อมเผือกทำงานเข้าไปค้นหา Google แฟนเก่าต้นหอมแล้วจ้า เป็นต้น